คุณผู้ชมค่ะยังคงต้องใช้กระบวนการพูดคุยจากหลายฝ่ายรวมถึงชาวบ้านริมคลองเองตอนนี้ก็พยายามช่วยกันฟื้นคลองสายนี้นะคะให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะดังนั้นบ่ายนี้แฟงจะชวนเจาะลึกในรายละเอียดจากนักวิชาการและคนที่ทำงานในพื้นที่จะทำยังไงให้คนริมคลองอยู่ได้น้ำในคลองมีชีวิตคุยกันกับสองท่านออนไลน์จากสงขลานะคะท่านแรกคุณปริชาติแก้วมหิงค่ะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการชุมชนอาวุโสสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนและอีกหนึ่งท่านนะคะอาจารย์จามีกรมลิซ้อนค่ะอาจารย์จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาวิชาการผังเมืองมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนขอเริ่มที่พี่ปริชาติก่อนนะคะพี่ปริชาติคะถ้าเราจะพูดว่าเราจะฟื้นทั้งคลองและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนอย่างไรและวันนี้คนที่นั่นกังวลเรื่องอะไรช่วยสรุปสั้นๆให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ได้ยินนะคะ
ค่ะชัดเจนค่ะ
ก็สวัสดีนะคะ ชื่อปริชาตินะพี่มานะคะ โดยสถาบันเนี่ยเราก็ได้เพิ่งเข้าไปทำที่ริมคลองสำโรงประมาณ2เดือนที่ผ่านมาทีนี้ขบวนการที่ลงไปอะค่ะ ก็ลงไปชวนชาวบ้านพูดคุยนะคะ ลงไปชวนชาวบ้านนะคะ นั่งพูดคุยว่าถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องคลองสำโรงแก้ปัญหายังไง แต่ว่าโจทย์ที่สำคัญนะคะ ที่เราลงไปคุยเนี่ยสิ่งที่ชาวบ้านกังวลมากที่สุดนะคะว่า ถ้าจะแก้ปัญหาคลองสำโรงเนี่ยอย่าคิดถึงแต่เรื่องคลองแต่ต้องคิดถึงตัวชาวบ้านตัวพี่น้องด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในมาตรการนะคะ ถ้ามันมี2มาตรการนะคะ ถ้าสมมุติว่าถ้าจะรื้อย้ายพี่น้องนะคะ สิ่งที่เขากังวลเขาจะไปอยู่ที่ไหนแล้วมีที่รองรับหรือเปล่า และการรื้อย้ายของเขาอะค่ะกับวิถีชีวิตที่เขาทำอาชีพประมงที่เขาหากินอยู่แถวแถวที่คลองอะค่ะถ้ารื้อเขาไปที่อื่นแล้วเนี่ยแล้วอาชีพของเขารายได้ของเขาเนี่ยมัน จะช่วยเขายังไงแบบไหนอันนี้ที่เราเจอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าพี่น้องเนี่ยก็อยู่ที่นี่มานานมากประมาณ
ค่ะ
30-40 ปีนะคะ ที่เราคุยกับชาวบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นนะคือ ถ้าจะมีการรื้อย้ายจริงๆอันนี้นะคะ ที่จริงพี่น้องบางส่วนเขาก็พร้อมนะคะ แต่ว่าต้องมีมาตรการรองรับช่วยเหลือเขานะคะทั้งเรื่องของคุณภาพชีวิต แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจของเขาด้วยอะค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องขยายคุณผู้ชมฟังอย่างนี้นะคะว่าวันนี้คลองมีขนาดที่หน่วยงานในพื้นที่มองว่าถ้าจะทำให้คุณภาพน้ำดีขึ้นต้องขยายคลองเพื่อให้น้ำมันไหลได้มากขึ้นและมีระบบการจัดการคลองซึ่งนั่นหมายถึงจำนวนชุมชนริมคลองจำนวนหนึ่งอาจจะต้องมีการขยับขยายทีนี้อาจารย์ขาอยากให้อาจารย์ช่วยค่ะคือโจทย์นี้แฟงเห็นในหลายจังหวัดหลายพื้นที่และไม่ได้มีแค่ประเทศไทยมันจะไปด้วยกันได้ยังไงคะอาจารย์ขาคนและการพัฒนาคลอง
ครับ ก็ คลองนี้ก็เหมือนกับสายน้ำสายชีวิตนะครับจริงๆแล้วคลองนี่ก็มีชีวิตของมันนะครับมีระบบนิเวศนะครับ มีพืชมีสัตว์นะครับมี เชื้อต่างๆนะครับมีจุลินทรีย์นะครับ ส่วนของ ทางสถาบันการศึกษาเนี่ยเป็นแค่ผู้สนับสนุน
อืม
นะครับ กระบวนการที่เกิดขึ้นสนับสนุนเรื่องบทเรียนต่างๆเรื่ององค์ความรู้นะครับ สิ่งที่เขาล้มเหลวสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จมา ในประเทศไทยหรือว่าในทวีปต่างๆหรือว่า กรณีศึกษาทั่วโลกเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาเป็นกรณีศึกษาได้นะครับเราไม่สามารถที่จะ ไปรันไปชี้ สักคนเดียวนะครับก็ต้องร่วมมือกันนะ ก็ต้อง ทำใจให้ดีก่อนนะครับถ้าเริ่มจากเครียดเนี่ยผมเห็นหลายวงนะเริ่มคุยกันนี่เครียดเลยนะครับมันก็อาจจะล่มกลางทางนะเราอาจจะเป็นเรือที่ข้ามฟากไม่ได้นะเราอาจจะจมดิ่งหรือว่าอยู่กับฝั่งนะครับ
ค่ะ
คงจะ เน้นที่กระบวนการ
อืม
นะครับเราแยกเป็นประเด็นประเด็นไป ประเด็นตอนนี้ประเด็นใหญ่ที่สุดก็คงเรื่องกรรมสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ก็ด้านไปเรื่องทางเทคนิคจะเอากว้างหรือจะเอาลึกหรือว่าจะ ฝั่งเป็นอย่างไรนั่นก็อีกประเด็นหนึ่งนะ
แต่ทุกกระบวนการต้องมีส่วนร่วม
เรื่องสิ่งแวดล้อม ใช่ครับกระบวนการมีส่วนร่วมกระบวนการทางสังคมกระบวนการชุมชนกระบวนการทางภาครัฐภาคเอกชนนะครับ ภาคต่างๆนะครับเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำใส
ค่ะ
ชาวบ้านบางคนอาจจะไม่ต้องการน้ำใสก็ได้เอาแค่ไม่มีกลิ่นนะครับเอาให้แค่สะอาดก็พอนะครับ ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเอ๊ะชาวบ้านฟังส่วนเสียจะเสียหรือเปล่าวะเขาอยากได้ฟัง ผู้ที่มีส่วนร่วมเดินจูงมือไปด้วยกันนะวินวินกันทุกฝ่ายนี่ชาวบ้านชอบนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะค่ะ
อีกคำหนึ่งก็ พอมันมีกฎระเบียบร่วมกันแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีคนที่เสียสละนะครับเสียสละเพื่อส่วนรวมอาจจะถอยนะครับถอยคนละก้าวนะครับเพื่อให้มันเดินไปข้างหน้าได้
ค่ะ เพื่อให้มันเดินหน้าไปได้ ค่ะค่ะ
ใช่ครับ
อยากฟังทางพี่ปริชาติต่อเลยค่ะพี่ปริชาติขาตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าพยายามที่จะมีกระบวนการมีส่วนร่วมในพื้นที่แต่อยากจะอัปเดตหน่อยค่ะว่าในพื้นที่มันมีกระบวนการไหนที่ชาวบ้านจะได้เข้าไปมีส่วนร่วมประชาชนมีส่วนร่วมกับการพัฒนาบ้างคะตอนนี้
ก็
ค่ะคือขบวนการของพช.เราย้ำนิดนึงค่ะว่าเราไม่ต้องไปรื้อย้ายพี่น้องนะคะเหมือนที่ทางหน่วยงานบอกว่าพช.มีหน้าที่ยกพ้นขึ้นปกอันนี้ชี้แจงนะคะว่าพช.ไม่ได้มีหน้าที่ทำเรื่องนี้แต่สิ่งที่ทางพช.ทำคือเราบอกว่าเราทำกับคนนะคะคือการฟื้นคนเพราะฉะนั้นขบวนการที่พช.ลงไปทำก็คือการชวนพี่น้องให้มีส่วนร่วมเริ่มแรกเลยนะคะในการทำขบวนการเรื่องสำรวจข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสำรวจข้อมูลคือการสำรวจตัวตนของเขาว่า
อืม ค่ะ
คือโจทย์เราเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าเขาพี่น้องริมคลองคือคนทำปัญหานะคะแต่เราโจทย์ของเราคือเราชวนพี่น้องริมคลองสำโรงเพื่อมาคุยเรื่องของการทำให้คุณภาพชีวิตของเขาอยู่ดีกินดีอย่างไรอย่างนี้คือโจทย์ที่เราลงไปชวนชาวบ้านคุยค่ะเพราะถ้าโจทย์เราเมื่อไหร่ที่เรามีตั้งเป้าว่าพี่น้องริมคลองนี่คือคนที่ทำให้เกิดปัญหาอันนี้เราจะไม่ได้ความร่วมมือจากชาวบ้านแน่นอนแต่ว่าโจทย์เราที่สำคัญคือการทำให้เขารู้สึกว่าเขามีศักยภาพที่จะช่วยกันฟื้นฟูหรือช่วยกันทำให้คลองดีขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือตัวเขาเองก็ต้องคือตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องอยู่ได้ด้วยอันนี้เขาก็ต้องมีที่อยู่ด้วยอันนี้คือกระบวนการสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
สิ่งที่เราทำที่ทำนะคะคือการให้เขาเนี่ย ได้มีวงอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ได้มีวงมาแลกเปลี่ยนกันนะคะได้มีวงมาบอกว่าเฮ้ยฉันจะพัฒนาอย่างไรแนวทางจะเป็นแบบไหนหรือว่า
อืม
คือบางครั้งเราไปเจอว่าเหมือนบ้านบางหลังเนี่ยบ้านหลังประมาณ3 คูณ 5แต่อยู่กัน9คนนะคะเฮ้ยแล้วคือพอไปดูสภาพเรารู้สึกว่า ไอกระบวนการเรื่องคุณภาพชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่มันต้องทำคู่กับคลองอ่ะเพราะถ้าเรามุ่งแต่คลองเนี่ยแล้วพี่น้องที่อะไรที่เป็นคนกลุ่มเปราะบางเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงอย่างนี้ก็เลยใช้กระบวนการเราอาจจะเน้นไปที่คนเป็นหลักนะคะการฟื้นฟูคนการคุยเรื่องคุณภาพชีวิตของคนมากกว่าค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะน่าสนใจค่ะเพราะว่าจริงๆคนริมคลองอย่างที่แฟงเล่าให้ฟังนะคะว่าจำนวนมากเป็นแรงงานของเมืองแล้วก็เป็นกลไกส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเมืองคงไม่สามารถทิ้งคนออกจากสมการการพัฒนาได้อาจารย์จามีกรคะอยากให้อาจารย์ขยายภาพนิดนึงเพราะอาจารย์ไปเกาหลี
ครับ
ชองเกซอนใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อ
คลองที่นั่นเขา
อ๋อ อย่า
ทำยังไงถึงทำได้อาจารย์เปลี่ยนเป็นแลนด์มาร์คด้านการท่องเที่ยวได้ด้วยแล้วใสสะอาดคนก็อยู่ได้
อืมอันนั้นก็คือโมเดลนะครับโมเดลที่ดีของโลกเลยนะโมเดลแรกๆเลยแต่ตอนที่เขาทำนี่เขาก็ไม่มีตัวอย่างให้ดูเหมือนตอนนี้นะครับตอนนี้ตัวอย่างในสื่อเนี่ยเยอะแยะมากนะครับมีทั้งโมเดลใหญ่โมเดลกลางและโมเดลเล็กๆของเราเนี่ยอาจจะเป็นโมเดลเล็กๆซึ่งเราก็ได้โมเดลจากแม่ข่ามานะครับแล้วก็มาปรับใช้นะครับ
อืม
ทาง ชองเกเยซอนเนี่ยนะครับ ก็เป็นกระบวนการที่ยากลำบากเพราะว่าคนยังไม่เห็นภาพ นะครับทางผู้ว่านะครับผู้ว่าเนี่ยคือตัวอย่างที่บอกว่ามีแกนเป็นแกนที่สำคัญนะครับในการรันแล้วก็ เขาก็มีผู้ช่วยที่มีศักยภาพสูงนะครับในการให้คำปรึกษาแล้วท่านก็
อืม
มั่นอกมั่นใจนะครับ ว่าจะฟื้นฟู คลองนะขึ้นมาไม่ใช่ฟื้นฟูคลองอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ฟื้นประวัติศาสตร์ฟื้นชีวิตนะครับฟื้นระบบนิเวศฟื้นสังคมนะครับคนกลับมานะครับ ฟื้นเศรษฐกิจได้ด้วยนะครับไม่น่าเชื่อว่าแค่ฟื้นคลองอย่างเดียวที่ยากลำบากเนี่ยมันจะมีผลต่อเนื่องมหาศาลขนาดนั้น จนกลายเป็น โมเดลคลอง ระดับโลกนะครับพวกเรายังแห่กันไปดูนะถ้าเรา ผู้บริหารต่างๆนี่ก็ไปกันบ้างแล้วนะ สุดท้ายแล้วก็ ไปจบที่ความยั่งยืนนะฮะ
ค่ะ
ความยั่งยืน กระบวนการการมีส่วนร่วมเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับการ ความรู้สึก
อืม
ที่คนในชุมชนมีความเป็นเจ้าของนะครับหรือว่าเขาเรียกว่า sense of belonging นะฮะไอ้ตัวเนี้ย พอเขารู้สึกว่ามีความเป็นเจ้าของสายน้ำนี่มีชีวิตนะครับคือชีวิตของเขาบางคนเกิดมาก็เห็นแล้ว
ค่ะ
นะครับ อาจจะเห็นในสภาพดีแต่ตอนนี้สภาพ
อืมๆ
รู้สึกจะซินโดรมแล้ว <laughs> เป็นสายน้ำที่เป็นซินโดรมนะครับเราต้องฟื้นฟูนะครับ
ค่ะ
สายน้ำมีบุญคุณกับเรานะครับให้ชีวิตให้อาหารให้อะไรเยอะแยะเลยตอนนี้ก็ไม่ได้ทำหน้าที่เดิมแล้วเราควรจะฟื้นฟูนะครับ เมื่อก่อนความสำคัญของคลองมีมากนะเดี๋ยวนี้เราให้สำคัญกับถนนมากกว่าคลองโดยที่หันหลังให้คลอง
ค่ะค่ะ
<laughs> อาจจะ หัน
เข้า
ถอยหลังลงคลองก็ได้
เข้าใจอาจารย์เลยค่ะวันนี้คลองกลายเป็นหลังบ้านจากเดิมคลองเคยเป็นเส้นทางหน้าบ้านในการคมนาคมหลักๆอาจารย์บอกว่าใจสำคัญต้องสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมอาจารย์ขอสั้นๆนิดเดียวหน่วยงานในท้องถิ่นต้องเข้ามาเป็นกลไกสำคัญใช่ไหมคะเรื่องนี้
นะครับ ได้ ครับ กับ ทุกภาคส่วนเลยครับต้องมาช่วย
ค่ะ
นะต้องมาช่วยกันชาวบ้านอย่างเดียวเนี่ยเขามีแต่หัวใจที่รักแม่น้ำนะครับ ทางท้องถิ่นก็ต้องมีงบประมาณมีนโยบายมี สรรพกำลังนะมาช่วยกันไม่ใช่ช่วยแบบเต็มร้อยนะ
ค่ะค่ะ
ต้องช่วยแบบเกินร้อยด้วยนะครับมันถึงจะไปได้เร็วนะครับถึงจะ
อ๋อค่ะ
สร้างแบบแม่ข่าแล้วก็คลองต่างๆได้นะเราไม่ได้ไปเรียนแบบเขานะเราอาจจะเป็นสไตล์สำโรงเองนะครับสไตล์สงขลานะครับแล้วก็จะพบความยั่งยืนนะสุดท้ายแล้วมันก็ยั่งยืน
ค่ะ อะ ค่ะ ค่ะ จะติดตามกระบวนการนะคะที่คลองสำโรงวันนี้เวลาสั้นนะคะขอบคุณทั้งพี่ปริชาติและอาจารย์จามิกรนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดการพูดคุยการพัฒนาคลองสำโรงที่จังหวัดสงขลาได้นะคะกับรายการฟังเสียงประเทศไทยเสาร์ที่19พฤศจิกายนนะคะวันนี้แฟงลาไปก่อนสัปดาห์หน้าพบกันนะคะสวัสดีค่ะ